นะ
ไม่ได้
เนี่ย
อ๋อชุดนั้นไม่ได้นั่งนู้น
วันเกิดผมนี่มันอาภัพ หลวงพ่อแป๊ะถวาย 200,000 เจ๊หมูถวายมา 10,000 ด็อกเตอร์เก่งถวายมา 15,000 แต่อีก 5,000 ก็ไม่ถวายนะถวาย 15,000 แล้วก็ชวีวันถวายมา 20,000
เมียขโมย สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์เสน่ห์กำลัง
แล้วก็ใครอีก
พูดคุยแล้วก็เทศให้บรรดาศิษย์ฟังนะครับ
อีถวายมา 38,000
ฝากและฝากแชร์ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลขอ่างน้ำมนต์เนาะ งวดวันที่ แก้ไข
ไอ้เองสายสิญจน์เปล่าผูกข้อมือคอดหมด
งวดที่ 16 พฤศจิกาครับผมพิมพ์ผิดไม่แก้เลขนะครับ 1 16พฤศจิกาเนาะ
นะ สายสิญจน์เปล่า แล้วก็ พวกที่เป็นซ้อเนี่ย1,000 เดียว พวกเล่นหลวงพ่อรวยตัวลูกน้องถวาย1,000ลูกพี่ถวาย500วันเกิด
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ
นะ เอตะหว่องนี่รู้สึก500หรือเปล่าตะหว่องอ่ะ
ฝากติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรด้วยครับตอนนี้ท่านอาจารย์กำลัง
ตะหว่อง 500นี่
คุย แย่บรรดาลูกศิษย์อยู่นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับเดี๋ยวพาดูตัวเลขเนาะวันที่ 16พฤศจิกาเนาะ
เนี่ย จำได้หมดฉันเนี่ย ความจำดีตระกูล100 เดียว เนี่ยจำไว้เลย แต่ก็เป็นน้ำใจ นะก็ไม่คิดอะไรมากนะลูก
ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้ท่านอาจารย์เสน่ห์กำลังพูดคุย
แต่ก็ครั้งเดียวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรด้วยเนาะ
ไม่คิดอะไรมากครั้งเดียว นะก็ใครทำมากก็ขอให้ถูกหวยมากๆอย่างนั้น ใครทำน้อย ก็ตามนั้นเนาะ แล้วก็ใครที่เงินในถังข้าวสารหายก็ขอให้ได้คืน แต่ไม่น่าได้คืนแล้วล่ะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรด้วยนะ
คนอะไร นี่คนไม่ฉลาดนะจริงนะ คนโง่นะเนี่ยด็อกเตอร์ ไปซ่อนเงินในกระถังข้าวสาร
น้ำมันเปียกน้ำครับ
แล้วมึงลองคิดดูสิว่าเมียนะมันต้องหุงข้าวทุกวัน แล้วมันก็ต้องเจอเอาสักวันหนึ่งอะเนาะเขาเรียกอะไรรู้ไหม
ไปครับไปครับไป
น้ำลดตอโผ
ก็มันยังไม่ลดครับตอนนี้
น้ำลดเนี่ยตอโผแต่อันนี้น้ำยังไม่ลด ข้าวลดเงินโผ นะ เมียคิดในใจสาธุ โอ้ยพระแม่โพธิ์ศพให้โชคแล้วว่ะนะได้ นี่ได้มาเขาก่อนได้มาทีนึงจากศาลพระภูมิเอง ไปเปลี่ยนกระถางธูป สาธุพระภูมิให้โชค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้เงิน นึกว่าได้อะไรไม่รู้ใครพลาดเอาเงินมาวางไว้
ฝากกดติดตามด้วยครับเพจ
สงสัยกูลืมไว้ว่างั้น
เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากแชร์ด้วย
ก็ นี่แหละ ก็พูดให้ฟังเพราะว่าลูกหลานทำบุญ ไม่ว่าจะคนภายในภายนอกก็ทำกันมาตลอดนะก็ขอให้ มีความสุข
เดี๋ยวผมพาดูเลขครับเดี๋ยวพาดูเลข
ขอให้มีความเจริญก้าวหน้า นะพวกสายสิญจน์เปล่านี่ไม่รู้จะอวยพรยังไง นะก็ขอให้ยาวๆแล้วกัน นะพวกสายสิญจน์เปล่าๆขอให้ยาว
มีด้วยเหรอ
ๆคิดเอาเองอยากได้อะไรยาวก็คิดเอาเอง อายุยืนยาว อะไรก็คิดเอานะ นี่แหละ ญาติโยมที่ จะเดินทาง มาอาศรมฤาษีเณรน้ำไม่ท่วมนะโยมนะ ใครเดินทางมาได้ก็เดินทางมานะ ขอให้ ทุกท่านที่มาร่ำรวย นะด้วยความปลอดภัยอย่าลืมตรวจเช็คอุณหภูมิวัดไข้กดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือใส่แมสนะการ์ดอย่าตกกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะ
เพราะผักเพจนะเพจครับ ใคร
เพจเจ้าสัวเฮง
อาสมฤาษี
นะอาศรมฤาษีเณรใครที่ติดตามดูอยู่เนาะก็ขอให้รวยนะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยและใครเข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวทางเขาเรียกแอดมินนะแอดมินเพจเขาจะได้ไลฟ์สดพาชมตัวเลขบอกอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาได้เขารวยกันแล้วก็ฝากนิดนึงนะเวลาลงอะไร ในเพจ เจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณร พยายามอ่านข้อความให้ดีนะเพราะว่าถ้าลูกไม่อ่านข้อความก็จะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมลงหลังหวยออกลงอย่างนี้ใครก็ลงได้ว่างั้นนะเดี๋ยวมันจะเป็นบาปนะลูกพ่อก็เขียนไปแล้วว่าพ่อไปเห็นมาหลังหวยออกนะ นะยังไงก็ช่วยกันอ่านหน่อยแล้วกันนะแล้วก็ขอให้ลูกที่เข้าใจผิดก็เข้าใจถูกซะนะคนเราจำไว้นะ มนุษย์ บ้า500จำพวก นะ เกิดเป็นมนุษย์ บ้า500จำพวก ไม่ต้องมีใคร เอาแค่ผัวกับเมีย เมียชอบ เครื่องสำอาง ผัวชอบพระเครื่อง ผัวก็ด่าเมียว่าลิปสติกมึงยังไม่หมดเลย มึงซื้อมาอีกทำไม แป้งพับมึงก็ยังไม่หมดเลย มึงซื้อมาทำไม มึงมีหลายหน้าเลย กูนี่สิมีหลายหน้า เช้ามามึงก็ให้หน้าโน้นหน้านี้หน้านั้น ไอ้หน้าโน้นมึงก็ให้กู มึงเอาแป้งพับมันให้กูใช้ดีกว่าหน้ากูเยอะว่างั้น ไอ้ผัวก็เข้าใจเมียไปงั้น ไอ้เมียก็บอกเช่าไปสิพระเครื่องอะ เวลามึงกอดมึงกอดพระเครื่องซะนะ ว่าแต่กูพระเครื่องเดี๋ยวมึงก็เช่าองค์โน้นมึงก็เช่าองค์นี้ นี่เห็นไหม คนเราบ้า500จำพวก
ไม่ใช่ชีวิตจริงแอดมินนะ
อาจไม่รู้อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเย็นนี้ได้กินข้าวต้มกับน้ำปลาก็ใช่แหละนะ เนี่ยคือคนเราบ้า500จำพวก นี่แค่ผัวเมียนะ ยังไม่รวมญาติพี่น้องพ่อแม่มิตรสหาย ดังนั้นเราจงเอาใจเขาใส่ใจเรา เราจะชอบเหมือนเขานั้นไม่มี เขาจะชอบเหมือนเรานั้นไม่มี เราจะทำอะไรให้ถูกใจคนร้อยคนนั้นไม่มี
ฝากไลค์ฝากแชร์กันนะครับ
นะเราจะให้คนอื่นทำอะไรเพื่อถูกใจเราคนเดียวนั้นไม่ได้
เดี๋ยวอาจารย์ เทศเสร็จผมจะพาไปดูตัวเลข
ดังนั้นเราต้องเข้าใจโลกใบนี้ ที่บอกว่าโลกธรรม โลกธรรมแปดมีอะไร มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญย่อมมีนินทา มีดีย่อมมีชั่วนี่แปดอย่าง สี่ข้อใหญ่เป็นย่อยเป็นแปดอย่าง นะจงจำไว้ว่าในโลกใบนี้ เราอยู่คนเดียวไม่ได้ นะเราจึงต้องคบมิตรสหาย มิตรที่คบ คำว่ามิตรเนี่ย มันมาจากภาษาไทยว่าไมตรีนะคำว่ามิตรในบาลีนะ มันมาจากภาษาไทยว่าไมตรี ไมตรีคือการให้ใจความหมายของไมตรีนะดังนั้นการคบมิตร ก็คือการคบเพื่อให้ใจ ดังนั้นเราคบกัน เราต้องให้ซึ่งใจกันและกันนั่นจึงเรียกว่าการคบมิตร ลิ้น กับฟัน เขาร้องเพลงไว้เห็นไหมคบกระทบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟเป็นยังไง กระทบกันมันก็ดับมอดลงไป นะคนโบราณบอกผัวกับเมียนะโอ้ถ้างอน จงงอนอย่าเกินงาม จงงอนไปตามอารมณ์เสีย ยามไฟลุก อย่าไปซุกฟืน ต้องสู้ทนขมขื่นอุเบกขา ยามไฟลุกไม่ใส่ไฟเดี๋ยวมันก็ซา ฟืนมันลุก ไฟมันเดี๋ยวก็ซาดับลงพลันนะ นี่ใส่ฟืนไปก็ต้องติดไฟก่อน ติดไปสักพักเดี๋ยวมันก็มอดไปด้วยตัวของมันเอง ถ้าไม่มีน้ำมันลงไปใส่มัน ดังนั้นน้ำมันนี่เป็นตัวแปรที่สำคัญ น้ำมันคืออะไร ถ้าน้ำมันเปลี่ยนเป็นน้ำใจ จะเป็นน้ำใสสะอาดดับไฟ ถ้าน้ำมันเปลี่ยนเป็นน้ำมันก๊าซ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวพาดูตัวเลขเลยนะ
สาดลงไปไฟจะลุกขึ้น ลองคิดดูนะเอาน้ำมันสาดใส่ไฟ ไฟลุกแป๊บเดียว แต่ปัญหาใหญ่โตเชียวนี่เขาเรียกไฟ ฟืนกับไฟอย่าใส่น้ำมันนะอ่ะฝากลูกฝากหลานไว้ด้วยเพราะการมีชีวิตครอบครัว
สาธุครับสาธุเลยครับสาธุเลย
การคบมิตร มันยากนะลูกนะดังนั้นก็ฝากไว้ด้วย และที่สำคัญ นะลูก สำคัญมากคือฝากอาศรมฤาษีเณร ทุกวันเสาร์อาทิตย์ นะฤาษีเณรจะลงมารับแขกด้วยตัวเอง นะใครที่จะตอกตะกรุด วาสนาเศรษฐี ใครที่จะลงกระเป๋าสตางค์ลงเช็คโทรศัพท์ก็มาได้
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าได้เลย
นะ ติดต่อคณะกรรมการหน้าตู้ใครที่อยากมีกินมีใช้สร้างบุญบารมีก็ถวายข้าวสาร สามารถ ทำได้ ดังนั้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ 9:39 นาที เรามาเจอกันอย่าให้เกิน 10 โมงนะลูก
เริ่มสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับ
เริ่มสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ไม่ได้ทำเพราะว่ามีงานต่อที่สุพรรณบุรีนะก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่วันที่ 7นะเนี่ยวันที่ 7ตั้งแต่วันที่3 4 5 6 7เนี่ยมีงานแล้วก็ จะไม่ว่างอีกทีก็8 9 10 11 12 13แล้วก็จะไม่ว่างทีก็14
เริ่ม 13เริ่มเสาร์13ใช่ไหมเสาร์13 14
15 16 17 18 19 20 จะไม่ว่างทีก็21
ทั้งเดือนเลย
22 23ยัน30ลูก
คือ
ก็คือว่างทั้งเดือนเนี่ย
วัน ทั้งเดือนไม่มีงานเลย
ไม่มีใครหาช่วงนี้งานปลุกเสกไม่มีนะ ส่วนมากปลุกเสกอยู่ที่อาสม
ปลุกเอง
นะใครจะนิมนต์ช่วงนี้ไม่ไปนะ ถ้าไม่ใช่ลูกใช่หลานกันไม่รักเคารพกันจริงไม่ไปเลยเพราะว่าโควิดนะก็ฝากช่วยกันดูแลด้วยนะ ก็ฝากกันด้วยนะลูกนะสาธุ
ครับ ก็สรุปนะครับวันเสาร์ที่13 14อาจารย์จะรับลูกศิษย์นะครับใครที่จะต่อตะกรุดวัฒนาเทศถีพรมน้ำมนต์เจิมกระเป๋าหรือทำกิจกรรมต่างๆก็สามารถมาได้นะครับแต่มีระยะห่างครับฝาก เรื่องแมสด้วยนะครับเรื่องเจลล้างมือต่างๆผ่านจุดคัดกรองให้เรียบร้อยนะครับก็ดูตัวเลขได้เลยอ่ะเฮงๆชอบเลขอะไรมาพอดี
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เฮงๆมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาดูช่วงเขาเรียกว่า ต้นๆก่อน ดูเขาเรียกว่าแนวทางแนวเลขไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่เจาะจงนะว่าเลขไหนนะวันนี้นะครับ
ชอบเลขอะไรฮะเอาเลย
ก็จากที่ดูก็เหมือนเดิมนะครับแต่เลขตอนนี้ในอ่างน้ำมนต์มีทั้งเลข0เลข2เลข3แล้วก็7เลข6นะครับแล้วก็เลข4นะครับแต่ตอนนี้จากที่ดูเนี่ยมันจับกันเป็นกลุ่มเนี่ยที่ถ้าคนดูในไลฟ์สดนะฮะ มี230เนี่ยที่จับกันเป็น1กลุ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็มีเนี่ยครับ467ที่จับกันเป็นอีก1กลุ่ม
ยังไม่ต้องฟันธงละเฮงแต่อยากรู้เป็นแนวทางถ้าเกิดเราจะชอบนะตอนนี้น้องเฮงชอบเลขอะไรสักสองตัว
ถ้าถามผมวันนี้ผมชอบเลข6นะครับเลข
ยังรักเหมือนเดิม
6ยังรักเหมือนเดิมครับ
งวดที่แล้วก็มาแล้ว9
พลิกกลับด้านไป
อ๋อกลับด้านกลับหัว
แต่แม้ผมตาม65ไปออก95
ไม่แก
เนี่ยแต่ก็ได้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับโครงการคนละครึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับที่มอบให้แล้วก็เป็นแนวทางไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นิดนะโอเค ครับ
เพจเจ้าสัวเฮงนี่ก็จะเป็นเพจที่จะเป็นเพจเดียวของอาศรมฤาษีเณรที่จะมีการถ่ายอ่างน้ำมนต์ไลฟ์สดให้ดูแบบสดๆนะครับเพราะว่าถ้าไปดูตามออกข่าวอะไรก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสกู๊ปสั้นๆคลิปสั้นๆให้ดูนะครับถ้าอยากได้ดูสดๆต้องมา
ใช่ ได้
ดูที่เพจเจ้าสัวเฮงนะครับกดติดตามมาไว้นะครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ใครเห็นตัวเลขอะไรเชิญครับพิมพ์ตัวเลขใส่มาเลยครับแต่ตัวเลขมาเลยนะอย่างน้อยก็เป็นแนวทางไปซื้อฉลากกินรัฐบาลนะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะ โอเคที่ผมเห็นก็คือที่อย่างเฮงบอกครับ0 2 3 7 6 4โอเคนะผมค้างภาพนี้ไว้ขออนุญาตหยุดไลฟ์สดเท่านี้ก็นะเครื่องร้อน สวัสดีจ้า